สวัสดีครับ ผมวัดพระบ้านนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาแบ่งปันก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แอดไลน์ก็แอดไลน์ เข้ามากันก่อนนะครับที่เบอร์โทรเลยครับเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรนะครับหรือว่าโทรเลยก็ได้นะครับถ้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอ่ะผมจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะผมต้องมัวตอบไลน์แล้วก็รับ สายด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์แรกกันเลยนะครับ วันนี้ผมได้หลวงพ่อแพรมาอีกแล้วนะครับ เป็น นี่ครับ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับปี 09 ได้มา1องค์นะครับองค์ที่1ตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เหมือนเป็นเนื้อของพระที่ไม่เข้ากันนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ซ่อมนะครับไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมนะครับ นี่ครับพระพิมพ์ลึกๆครับนี่ทองในพิมพ์ครับ นี่ทองในพิมพ์นะครับ นี่ทองในพิมพ์นะครับ นี่องค์ที่1นะครับมีทองในพิมพ์สวยๆเลยครับ มีพระมีบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันนะครับนี่พระมีบิ่นตรงนี้นิดนึง แต่ว่าพิมพ์ยังสวยเลยครับ เป็นพระประธานใหญ่พิมพ์ A เลยนะครับนี่ครับ ฐานเป็นขาสิงนะครับนี่ เป็นพระประธานใหญ่พิมพ์ A เลยนะครับวันนี้ผมได้มา2องค์เลยนะครับพิมพ์ A พระประธานใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ A นะครับพระประธานใหญ่ นี่ครับสวยมากเลยครับ ตรงนี้ก็บิ่นตรงนี้นิดนึงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ พระมีตำหนินะครับแต่พิมพ์นี้หายากมากนะครับเนี่ยเป็นพระประธานใหญ่พิมพ์นี้พระจะบางครับ บาง แต่ว่าทองในพิมพ์เหมือนกันนะครับนี่ครับทองในพิมพ์ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับค่อยๆดู นี่ครับ พระดูง่ายครับสวยๆ นี่ครับทองในพิมพ์ เดี๋ยวจะกินเวลาเยอะนะครับวันนี้พระมีค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ พระมีบิ่นกระเทาะเล็กๆนะครับแต่ว่าองค์พระยังสวยสมบูรณ์นะครับ เอาองค์ละ700 บาทนะครับ เอาองค์ละ700 บาทนะครับสวยๆครับ คราวที่แล้วองค์ละ900นะครับแต่อันนี้ ก็ตามสภาพนะครับพระบินหน่อย ต่อ2องค์นะครับองค์ละ700ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นพิมพ์09นะครับผมจะแนะนำวิธีการดูด้วยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เสริมนะครับเป็นพิมพ์เสริมปี39นี่ครับ ผมจะแนะนำนะครับเพราะว่าพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดไปเจอแล้วก็คิดว่าเป็นปี09นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เสริมนะครับใช้พิมพ์เดียวกันนะครับ ใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าเดียวกันนะครับกับปี09นะครับ แต่ว่าองค์ขวานี่เป็นปี39นะครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆบางคน ไม่มีความชำนาญก็จะไปซื้อปี39เป็นปี09นะครับนี่ครับดูความแตกต่างนะครับ ใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ จะดูแม่พิมพ์นี่ยากมากครับ จะดูแม่พิมพ์นี่ยากมากครับ แต่ผมจะแนะวิธีให้นะครับว่าเป็นปี39ปี39เนื้อจะเป็นเนื้อหยาบๆนะครับแล้วก็เป็นโซนผงน้ำมัน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทำไมส่องไม่เห็น นี่นะครับ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นโซนผงน้ำมันแล้วก็หยาบๆนะครับ จะไม่มีแป้งนะครับ นี่ครับอันนี้ถ้าปี09นะครับจะเห็นเนื้อจะฟูๆแน่นๆแล้วก็มีแป้งนะครับ นี่ครับ เห็นเนื้อฟูๆแน่นๆนะครับแล้วก็มีแป้งนะครับ มีแป้งขาวๆเห็นไหมครับ แป้งขาวๆนะครับแต่ว่ารุ่น39นี้จะไม่มีแป้งนะครับ จะไม่มีแป้ง ครับ ใครจะซื้อไปดูผมเอา200 บาทนะครับปี39เนี่ยครับ ปี39นะครับเดี๋ยวไปไวๆนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จเขมังกะโลนะครับหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองปี17นะครับสมเด็จเขมังกะโลครับ อันนี้สภาพสวยสมบูรณ์ครับนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ผมได้มาอีกหนึ่งองค์ครับสมเด็จกำแพงแก้ว หลวงพ่อจงครับปลุกเสกนะครับวัดลำพารามนะครับ องค์นี้สวยมากๆครับตัวจริงครับดูตัวหนังสือครับ ตัวจริงนะครับนี่ครับดูเนื้อครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับดูตัวหนังสือนะครับ ตัวจริงนะครับ หน้าตาชัดๆด้วยครับนี่สวยๆด้วยครับนี่ นี่ครับ ผิวเหมือนจะเป็นตัวหนอนเลยครับนี่ครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับปี02นี่ ตัวจริงนะครับหน้าตาสวยครับนี่ องค์นี้เอา800นะครับ ลืมบอกองค์เขมังกะโลเอา300นะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นอง รุ่นแรกนะครับปี14สภาพใช้มาหน่อยนะครับแต่เลี่ยมพลาสติก เก่าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพใช้มาหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่หน่อยนะครับใช้แต่ว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ เป็นพระดูง่ายนะครับอาจารย์นองปี14นะครับ นี่นะครับ อาจารย์นองเอา800 บาทนะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับปี06จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สภาพก็ สึกเยอะหน่อยครับนี่ครับ วัดไซนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ มีเม็ดน้ำตาลนะครับ มีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับ สังกติคมๆนะครับ พระดูง่ายนะแต่สึกเยอะครับผม สวยๆก็เป็นพันนะครับ แต่องค์นี้ผมเอา650นะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ รุ่นพระเจ้าห้าพระองค์วัดสุทัศน์นะครับ รุ่นนี้ปลุกเสก โดยหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ วัดสุทัศน์ เป็นพระรอดเล็กนะครับนี่ครับ ก้นปาดดูง่ายมากเลยครับนี่เป็นพระรอดเล็กนะครับ หายากปกติจะเป็นแต่พิมพ์เจอแต่พิมพ์พระรอดใหญ่นะครับ นี่เป็นพระรอดเล็กนะครับ บัวเด้งๆเลยครับนี่ บัวเด้งๆเลยครับ หน้าตาสวยๆเลยครับ หลวงปู่ทวดพระเจ้าห้าพระองค์นี่เอา500นะครับ พิมพ์พระรอดเล็กนะครับ หายาก นี่ครับ พิมพ์พระรอดเล็กนะครับ หายากลึกมากเลยครับ พิมพ์ ต่อไปเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับ เนื้อผงใบลานวันนี้ผมได้เนื้อผงใบลานมาองค์หนึ่งนะครับ พร้อมกล่อง นี่ครับ ดอกพิกุลเด้งๆเลยครับนี่ สภาพยังสวยนะครับ นี่ครับ ยันลึกปึ๋งเลยครับ แต่องค์นี้ผ้าบางหน่อยนะครับ พี่ๆองค์นี้ผ้าบางหน่อยนะครับ ผ้าหนาผ้าบางไม่เกี่ยวนะครับ แล้วแต่ว่า คนคำนวณดินปั้นนะครับนี่ครับ เพราะว่ามีจุดตรงนี้นี่ครับ คัดดินออกนะครับนี่ นี่ครับ พระยังสวยสมบูรณ์นะครับ เอา400เหมือนเดิมนะครับพระปิดตา ต่อไปเป็นเหรียญป่าตาลนะครับ เหรียญป่าตาลไตรมาส57หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ เหรียญป่าตาลเหรียญนี้สวยๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ หลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ตอกหมายเลขด้วยนะครับ ตอกหมายเลข แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ พอพานนะครับที่สังกติ นี่ครับ เหรียญส้มๆเลยครับนี่ ส้มทั้งเหรียญนะครับนี่ เหรียญไตรมาส57พร้อมกล่องนี้เอาแค่350 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันนะครับ รุ่นบารมีโชคลาภปี55นะครับ กล่องเดิมนะครับบารมีโชคลาภปี55เหรียญสวยมากๆครับเป็นเหรียญ3กษัตริย์นะครับ ทองนาคเงินนะครับ เหรียญ3กษัตริย์ นี่ครับ บารมีโชคลาภปี55นะครับ เหรียญสวยๆครับเหรียญนี้เอา550ครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันครับเป็นเหรียญกฐิน เป็นเหรียญกฐิน56นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญกฐิน56นะครับ เป็นหลังหนุมานเชิญธง นี่ครับผิวคำคามเลยครับนี่ ผิวคำคามเลยครับ แล้วก็รูปหล่อ เป็นทำน้ำมนต์นะครับรูปหล่อทำน้ำมนต์นะครับมีโค้ดตอกนะครับทั้ง2เหรียญนะครับ นี่ครับ2ชิ้นนี้เอา300 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึก72พรรษานะครับของในหลวงรัชกาลที่9นี่ครับเหรียญสวยๆแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ ผมมี 1 2 3 4 5 6 7เหรียญ72พรรษา7เหรียญนะครับทั้งหมด7เหรียญแล้วก็พระนาคปกที่เข้าพิธีเดียวกันนะครับจัดสร้างโดยธกส.นะครับอีก2เหรียญนะครับเป็นทั้งหมด9เหรียญนะครับ ผมเอา550 บาทนะครับ9เหรียญนี้นะครับเหรียญที่ระลึก72พรรษานะครับ7เหรียญแล้วก็นาคปก2เหรียญนะครับ550 บาทนะครับซองเดิมๆเลยครับทั้ง7เหรียญนะครับนี่ครับ ซองเดิมๆทั้ง7เหรียญนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นหัว มีผม พระศิวลีมีผมแบบนี้ปี19นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่ครับ เลื่อมเดิมๆเลยครับ พระศิวลีได้มาแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ องค์พระต้องอ้วนๆแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นปี 19 จริงนะครับ ถ้าเป็นองค์พระผอมๆแล้วก็เลี่ยมพลาสติกผอมๆแบบนี้จะเป็นเสริมนะครับ องค์นี้ตัวจริงปี 19 ตัวจริงนะครับ ผมจะส่องให้ดูก็ได้ครับนี่ครับ ริ้วจีวรเด้งๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ หน้าอ้วนๆแบบนี้นะครับ ถ้าหน้าผอมๆองค์พระผอมๆจะเป็นรุ่นเสริมนะครับ พระศิวลีปี 19 นะครับ นี่ครับ จีวรต้องคมๆเด้งๆแบบนี้นะครับ จีวรผอมๆจะเป็นเสริมนะครับ ตัวจริงนะครับ ปี 19 หายากนะครับ เอา 350 นะครับเลี่ยมกรอบเดิมแบบนี้ ครับ วันนี้ก็หมด เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ทักไลน์หรือโทรมากันนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ